เฮ้ยป่าป่าต้องออกจากป้อมแล้วช่วงนี้ป่าป่าต้องแบกเรา เราจะให้นายไปไม่ได้นายนายต้องแบกเรา เออ ไปไปไป เดี๋ยวฉันจะคุมนายป่าเอง เราจะเป็นห่วงนาย เราจะเป็นโครสเป็นตัวประกันให้นาย นายต้องฟาร์มตัวนี้ก่อนไม่ใช่เอาพาก่อนก็ได้มาที่สับ ulti ไปแล้วครับผมจะไปลาดบักครับ ผมจะช่วยเขาฟาร์มนะทุกคนครับ รอดูครับฟาร์ม
Hello there.
ช่วยเขาครับโอ้โหมึงอย่ามาใกล้ปากกูอย่ามาใกล้ปากกูกูกระตุกนะ อ้าวฆ่าได้ครับห้ามอยู่ใกล้ป่าผมนะครับผมถ้าอยู่ใกล้ป่าผมผมจะฆ่ามันอยู่นี้เลย ใช่ ว้าว มาครับ เฮ้ยซิปอมผมแล้ว ซิปจะทำยังไงต่ออ้าว มันแรงจังเหือป่าเราครับต้องแบกแล้วครับป่าเรา เออเออทำไมทำไมป่าป่าป่าอันตีนายอันตีนายเหรอ โอ้ เว้ย เออ ว้าว one kill เลยเหรอ mega kill เลยเหรอ Wait this What did you mean Wait Wait จะไปติบ โอ้ แค่เกิดแล้วมึงลองกูสักกูลองกูอย่าตีป้อมฉันนะอย่าตีป้อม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 นี่ว่าไปเลยว่าไปเลยว่าไปเลยเรามา save ก่อนครับเรามา save safe zone เรามา save ใครเรามา save คนเรามา save คนเรามา save ใครเรามา save ใครล่ะโอ้โหมาดิครับ อ้าว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Wait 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 What โอ้ กูแพ้แพ้อย่างนั้นเลยเฮ้อเริ่มใหม่ดิ